สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูเจ้ามาร์คเทน หรือว่า YN15 หรือว่าน้องมาร์ค <laughs> น้องมาร์คเทน หรือว่า kobelco SK200 รุ่น 10 นะครับ รุ่น 10 ถือว่าตัวท็อปเลยนี่ เพราะว่าไฟท้ายกล้องหลัง ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ โอ้ เจองานหินพี่น้อง โอ้ แต่ว่าตรงนี้มีแต่ลูกหินครับนะ ไม่เจอแม่หิน ลูกหินจะเยอะ ตัวนี้แกะมามือสองนะครับ มือสอง ก็น่าจะ ปัจจุบันนี่ 10,000 ชั่วโมงพี่น้อง ก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับเจ้ามาร์คเทน ดูการทำงานยังโอเคอยู่ครับ คันนี้เป็นของชายใหญ่นะครับ ชายใหญ่ ชายใหญ่จัดให้ ตรงนี้จะขึ้นนะครับ ปั้นเป็น แกว่าจะทำฟาร์มหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเห็นว่าจะปลูกหญ้าพี่น้อง ปลูกหญ้าหวาน หินแต่ว่าไม่ได้ คือหินคละกับดินนะครับ คละกับดินดำก็ ถามว่าไม่ได้เจอของแข็งอะไรครับ เพียงแต่หินมันอยู่กับดินเป็นก้อนนะครับ มันทำให้เวลาขุดก็อาจจะมีเสียงดัง มันจะแข็ง มันจะแข็ง มีเสียงครางครับ เจ้า K7V ชายใหญ่จัดให้ครับ โซนบุรีรัมย์นางรอง เฉลิมพระเกียรตินี่จัดให้เขาแล้วครับ ตรงนี้เช่าครับ มาเช่าที่ เพื่อจะปลูกหญ้า เดี๋ยวตามต่อไปครับ ว่าจะเป็นยังไง <laughs> อู่ต่อรถก็ทำมาแล้วครับ ปัจจุบันชายใหญ่ก็ทำอู่ต่อรถ โดยเฉพาะ 12 ล้อ 10 ล้อ S700 ว่าซีรีส์ 700 ครับนะ สั่งเป็นเทรลเลอร์ แบกมาร์ค 10 นะครับ แบก 200 สบายๆ 12 ล้อนะครับ แบกได้ สั่งได้ โดยที่น้ำหนักไม่เกินพี่น้อง เป๊ะเลย ทำได้ครับ ชายใหญ่จัดให้ หรือว่าจะขึ้นรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวได้หมด รถตีดิน โอ้ 0.93 ลูกบาศก์เมตรสำหรับบักเก็ตของเขา 4 มิลครับ น้ำหนักก็ชั่งเมื่อเช้า 21 ตัน <laughs> ประมาณนี้พี่น้อง ใบแท็ก 80 เซน โรลเลอร์ 7 ตัว แคเรียร์ 2 ตัวครับ ใช้เครื่องยนต์ฮีโน่ JO5E-TG 4 สูบเทอร์โบคอมมอนเรล อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำนะ ดูไฟท้าย อุ้ย หลอดไฟจะขาดไปข้างนะ กระพริบอยู่ข้างเดียว พลังม้าก็รีดออกมาใน 155 ครับ วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที โอ้ เจอหินก็อาจจะเสียงดังหน่อย ร่องหลังยังเปรี้ย โอ้ รถไม่มีควันเลย ถือว่าเผาไหม้ได้สมบูรณ์มาก 4 มิลบูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก สายงัดก็สายงัด แม่ สวิงจัดจ้านครับ 12 รอบต่อนาที ประกอบหรือว่าผลิตที่เมืองไทยนะครับ จังหวัดระยอง ดูแลโดยวิศวะญี่ปุ่น โอเปอเรเตอร์น่าจะคนไทยนี่นะครับนะ ที่จริง kobelco น่าจะเขียนว่า Made in Thailand นะ <laughs> โคมัตสึก็ต้อง Made in Thailand นะ เหมือนซูมิโตโม ซูมิโตโมนี่มาทำที่อินโดนีเซียก็ Made in อินโดนีเซียครับนะ ฮิตาชิก็ Made in อินโดนีเซีย แต่ว่าโรงงานอยู่อินโดนีเซีย แต่ควบคุมการผลิตโดยเจแปนนะครับ หรือว่าญี่ปุ่น ห้องเก๋งกว้างขวางครับ โอ้ ชายใหญ่ติดกระจกนาซา ติดฟิล์ม แกก็บอกว่าโอเค มันงัดลงมามี อุ้ย หินนี่ หินนี่ เสียงครางนะ เสียงคราง รถคันนี้ 10,000 ชั่วโมงนี่ยังถือว่ายังแจ๋วนะครับ ยัง 100% สีอาจจะจางหน่อยครับ เพราะว่ารถขุดส่วนใหญ่ก็จะจอดตากแดดนะ ฝน ค่อยมีร่ม ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับ กิจการรุ่งเรือง ทำทั้งรถขุดแล้วก็อู่ต่อรถ นำรถเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ เปิดตู้เลย โอ้ พี่น้องดูครับ ดินดำครับ ดินดำ ดินดำ ดินสวยมากครับ น่าจะปลูกทุเรียนขึ้นนะ แต่ว่าปัญหาคือหน้าแล้งนี่แล้งมากครับแถวนี้ ระบบรั่วซึมยังไม่มีครับ ซีลไม่ว่าจะซีลกระบอก หรือว่าช่วงล่างเอวก็ยังไม่ ซีลยังไม่แตกนะ ยังเปรี๊ยะอยู่ครับ ปัจจุบันก็มี SM แล้วนะ โอ้ย นอก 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 แสบหูเลยพี่น้อง สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ถ้าสนใจ kobelco ก็อาริยะจัดให้ครับ อาริยะ Equipment แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เป็น 140 นะครับ 140 103 202 10 รุ่น 10 รุ่น 11 110 โอ้ บุ้งกี๋ก็จะเชื่อมแนวขวางนะครับ โอ้ ชายใหญ่แกทำตัวยึด ตัวสวิงนะครับ สวิง ไม่ให้ดินเกาะนั่นแหละ สร้างขึ้นมาเองครับ หินนั้น 50% เลยครับนะ ดิน 50 หิน 50 ว้าว แต่ว่าไม่มีปัญหาครับ ทรวดทรงองค์เอว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไฟนี่มีห้าดวงครับ สีมินอย่างนี้ก็ดูสบายตานะ สบายตาครับ เฟรมเป็นตัว X แล้วก็เสริมด้วยเหล็กสองแฉกนะครับ เพื่อกันล้อน้ำอ้าเมื่อถูกใช้ไปนานๆ เสียงนิ่มครับสำหรับฮีโน่ ฮีโน่นะครับ ตั้งแต่มาร์ค 8 มาจะใช้เป็นฮีโน่ครับ เป็นสี่สูบ เทอร์โบของมันเร็ว แต่ถ้าเป็นมาร์ค 1 มาร์ค 2 มาร์ค 3 มาร์ค 5 มาร์ค 6 นี่ใช้มิตซูครับ มิตซูหกสูบไดเรก 6D31 กับ 6D34 เป็นรถที่ค่อนข้างจะประหยัดเชื้อเพลิงครับนะ ค่าตัวปัจจุบันก็มี SM นะครับ SM ที่ลดเฟอร์นิเจอร์ไปห้าหกอย่าง ไฟท้าย ที่ว่าไม่มีไฟท้ายนะ ง่ายๆ นะครับ แล้วก็ไม่มีกล้องหลัง ไม่มีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ ค่าตัวก็จะลดมาอีกครับ 4 ล้านมีทอน แต่รุ่น 10 ที่ตัวท็อปนี่น่าจะ ก็ลองสอบถามดูพี่น้อง ส่วนท่านใดที่จะทำงานนะครับ ทำงานเกี่ยวรถไม่ธรรมดาพี่น้อง ต้องใจใหญ่เหมือนชายใหญ่ เหมือนฟันจะเริ่มหมดแล้ว สนใจจะต่อเทรลเลอร์ครับนะ 10 ล้อ 12 ล้อ ใช้เป็นซีรีส์ 700 ครับนะ ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันที่อู่นะครับ ต่อให้เลย สามารถเลือกสีเลือกอะไรได้ครับ เบ็ดเสร็จเลยสำหรับชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ ลองเข้าไปดูได้ YouTube เขา หรือว่า Facebook ครับ โด่งดังในโซเชียลเหมือนกัน ชายใหญ่เป็นคนที่ โอ้ หัวคิดดีครับ แล้วก็เก่ง อายุยังไม่เยอะ ก็เก่งมากครับ ทำได้ทุกอย่างนะ เรื่องรถนะ ยกให้เขาเลยนะครับ ตอนนี้กำลังทำเทรลเลอร์ยกสูงพี่น้อง ยกสูงนะ หมายถึงว่าเวลาวิ่งรถเปล่า เราก็ยกสี่ล้อหลังครับนะ ขึ้นแล้วก็วิ่ง ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ส่วนชายใหญ่ปัจจุบันก็ใช้มาร์ค 10 นะครับ กับ 104 ใช้แต่ kobelco ที่การทำงานก็คล่องตัวดีครับ ชมไปบ่นไปครับกับชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าถ้าอยากดูอยากสอบถามก็ได้ครับ ดูที่เพจ แล้วก็ YouTube ชาติ เจริญทรัพย์ มีให้ดูเยอะครับ ช่องทางติดต่อโดยตรงก็ 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ